มันจะตุ่ม
เวลาร้องเพลงจะแบบหน้าจะแบบ
หลังค่อม
คิ้ว
คิ้วด้วยคิ้ว
แบบนี้
หน้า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 
ได้เอาท่าเนรมิตอะไรนะ
เดนมิด
เนรมิตท่านแรกอะไรนะว่าลืม
สันก็รู้ตัว
สันก็รู้
สันก็รู้ตัวมือจะอย่างนี้
มือเหมือนเตรียมจะล้วง
จุ๊บ
กันอีกท่าหนึ่งอะไรอีกท่าหนึ่งเวลาวิ่ง ถือไม้นะ ไม่ซ้ายก็ขวา ไม่ซ้าย
แล้วมือที่เครื่องไม่ใช่มือไหน
มือถือไม้
ไม่ตกมา
เฮ้ยปุ๊บเฮ้ยต้องร้องนี่หว่า
ตลอด
ไม่เลยไงเดี๋ยวร้องปุ้งปุ้งกระแทกหน้า วนมากระแทกหน้า
แต่ตลอดแล้วชอบลืมมือที่ถือไม้
ขอพี่ขอมาม่าหน่อย
ขอพี่เตย
ขอมาม่า
ฮะ
กับพี่เตยนี่ไง Don't you remember
ไม่เอา Don't you remember
เอาตอนเรียกพี่ริว
ตอนเรียกพี่ริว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 
เฮ้ยไปเล่น
เดี๋ยวต้องวิ่งเข้ามาด้วย ผม
ปิม
Look at look at นั่น พี่ก็เตะนะนั่น
ฉันไม่อยากจะนั่งเก้าอี้เลย
พี่ไปถังเบียร์เร็ว
ไม่ต้องก๊อปปี้ฉันเลย
พี่หยกพี่หยกกำลังจะไปช่วยปีมุมแตกจ้ะ
ของเวียนี่ยาก
พี่เทพกับพี่ของหยกไม่มีอะไรให้ก๊อป
เฮ้ยไม่จริง
พี่เทพอยากเห็นน่ะ
ต้องให้พี่ถังทำตอนมันมองหน้าพี่ตอนตื่นมาต้องมองหน้าพี่ทำไงนะ
พี่ถัง
ใครเหรอ
เล่นใหญ่ได้นะ
ใครอะ
อะไร พี่เขาปิดแอร์เขาปิดแอร์ ฉันทำแบบนี้ฉันทำสมมตินี่เป็นพี่ถังอันนี้
เหรอ
บอก ปิดแอร์แล้วน่ะแล้วก็คุมก็นี่มันนอนอย่างเงี้ย
ไม่นอนมองหน้าพี่เลยพี่ก็แบบ
นั่นหน้าอย่างเงี้ยหน้าอย่างเงี้ยหน้าอย่างเงี้ยฉันก็สะกิด
พี่ตื่นมาพี่เห็นหน้ามัน ตกใจด้วยมันเห็นเราตื่น พี่ก็แบบดีแล้วพี่แบบร้อนตื่นแบบนอนแบบ พี่ก็ตกใจ หน้ามันก็
แหมห่างกันตั้งเยอะมันไม่จริง
กำลังแบบทำตาหวานเลย
จริง
เอาแล้ว
เฮ้ ย
แอบดูเรานอนหลับอ่ะ
ไม่จริงมามา
เอาแล้วไง
มาเชื่อฉันดิ
โฟกัสให้ถูกจุดนะถังเบียร์โฟกัสให้ถูกจุด
จริงๆพี่เทมน้องแค่สะกิดอยู่ข้างๆรถนะเขาปิดแอร์แล้วน้องเลย
มองหน้าจน
เฮ้ยแอบมองหน้าเราอ่ะ
ไม่ใช่
เฮ้ย
ทางมุก
กุหลาบป้า
เฮ้ย
พี่ถาม
โหดร้าย
ไปต่อ
อะไรนะอีกแล้วเหรอ อีกแล้วเหรอ
ขอพี่เบล
เอา
แบบ
บอยแบนด์เหรอ
ธรรมดา
นี่ไป
มุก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 
ไป
ทุกคนก็ทำได้
ไม่ได้บทสรุปอ่ะ
เด่นอยู่เรื่องเดียว
ไม่ยากจังเลยเนี่ย
ตอบน้
เอาผู้หญิง
ไม่ใช่ร้องแบบนี้ไม่ใช่เอาใหม่
ตอนไหนนะ
อ๋อนะ มีเสียง
เอาเลย
อยู่อย่างเงี้ยใช่เลย
อ๋อเหมือนตอนลงสระน้ำใช่ไหม
ไม่ใช่ตอนอาบ
ไม่ใช่
เอ้มัน แต่ในห้องน้ำ
ให้พี่นายทำ
พี่นายพี่นายพี่นาย
วันแรกที่ยังครบเลยมีทุกคนเลย ตกใจมากแต่ไม่กล้าทักพอทักไปเป็นเพื่อนตัวเองเลยล้อได้ เสียงใครวะ
อยู่ในห้องน้ำไม่ไหวแล้วน้ำเย็นมาก ไม่ไหวแล้วน้ำเย็นมาก
น้ำเย็นมากเลยโอ้
ดีที่ไม่มีแค่ไม่ไหว
พอยืนเป่าผมอยู่หันไปมองแล้วแบบ ไม่ใช่
เป็นอะไรวะ
อะไรวะ
แล้วมันไม่ใช่แบบโอ้ยไม่ใช่แบบคนอื่นจะแบบโอ้ยโอ้ย
น้ำเย็นวะ
เน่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 โอ้ยเย็นเว้ยโอ้ย
โอ้ยโอ้ย
มีเตือนให้ฟัง เวลาลงน้ำไหม
แต่พี่เบลแต่พี่เบล
พี่เบลพี่เบลเบลจะเป็น
เล็กกว่านั้นเล็กกว่านั้น
เสียงยกอะเวลาแบบเจ็บหรืออะไรทุกอย่างโยคะอะไรเงี้ย
โอ้โหหงหยกนี่
ดูหน้า
เสียงเรื่องเลย
ดูหน้า
ตอนแบบไอ้ท่าไอ้อะไรนะไอ้
สมมติเราด็อก
เดา
ของโยกร้องไง จริงของโยกร้องจริง
เพิ่มเสียง
ให้เวลาผมเก็บอะ
ของโยกร้องจริง แล้วเวลาจามก็แบบ
จริงเหรอ สุดๆอะ
ทุกอย่างมันจะแบบนี้
เล็กนิดเดียว
นิดนึงใช่ไหม
จริง
จามเหมือน
เธอร้องไงนะ
เออจามแบบ
ไอเหินฟ้าเหินฟ้า
ตอนคืนกัน
ไม่
ได้
เหินฟ้าอย่างนี้
ได้ยินเสียงไหมเมื่อคืน เป็นคน ไม่มันหายใจก่อนนอนมันจะหายใจ
นั่นจมูกนั่นจมูก
เออเร่งจมูกแล้วกินน้ำแล้วแล้วทำตา แล้วทำอะไรวะ
มีของใครอีกอะ
ของเน่
ที่นั่งอยู่ในกลุ่มนี้เท่านั้น
ของมุกเลยของ
มุกตอนนอนเมื่อคืนปกติมุกคือก่อนมุกนอนนี้ใช่ไหม
โอ้โห
เมื่อคืน
ไม่ใช่
หน้าพี่หน้าอยู่นี่หน้าอยู่นี่ศอกมุกอยู่นี่ ตื่นมานี่อยู่นี่เลยจ้ะนี่อยู่นี่เลยจ้ะ สักพักเอามือขึ้นไปข้างบนเป็นท่านี้ ก็เลยเก็บมาให้น้อง สักพักใหม่ละนี่
จะนอนยังโพสอ่ะ
สุดๆอ่ะ
ขนาดนอนยัง
หน้าตาไม่ปกตินะ
ที่ไหน
ถ้านอนน่าเกลียด
ชอบพี่เทม
แต่ละคน
แบบพี่เตยมาตอนช็อตนั้นอ่ะคือช็อตที่กำลังพี่เทมจะพยุงปิมขึ้นมา
โอ้โหก็แบบตกใจอ่ะ
ทำไมอ่ะฉันก่อนเลยค่ะ
ทำอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
เมื่อกี้มันทำให้ดูแล้ว
พี่ทำอีกรอบเลย
เอาอีกรอบอีกรอบ
ตอนเปรมเหรอ
เบื่อแล้วไหม
กับพี่ริว
เบื่อแล้วไหม คนดูเบื่อแล้วไหม
คนดูเบื่อ
ไม่เห็นนี่อะไรอ่ะทำอะไรหรอ
ว้าวแค่
ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมา
อันนี้ลุกขึ้นมา อันนี้ลุกขึ้นมา
ตอนเห็นด้วยนะ
คือแบบเท่คือตอนแบบเปรมก็ล้มไปนี่ก็ล้มไปด้วยใช่ไหมว่ากอดเปรมอยู่
ก็อะไรก็ไม่รู้อ่ะอยู่ที่พื้นอ่ะ
ดูคนดูเดี๋ยวมัน อันนี้แบบโอเคไหมครับนี่ก็ยืนอยู่ตรงนี้เลยแบบ เปรมเปรม เปรม
ไม่ฟังสักวันหนึ่ง
เทก็แบบโอ้
ถ้าไม่มีฉันเนี่ย มันจะมีสติกันไหม
แล้วก็แนนนี่ก็แบบ แนนก็แบบ อะไรของเขาใช่ไหมแล้วก็ นี่ก็แบบแนนต้องมีสติเข้าใจไหมแนน แนน
ขอหน้า
ไม่ได้นะ พี่เดชห้ามยิ้มสิเอาแบบ
แบบ
พี่เดชเดินหลบเลย
ก็เทพอยู่ข้างหลังแบบแนนครับไม่เป็นไร แล้วนี่คือแบบอยู่ข้างหลังแนนไงแล้วนี่ก็
ไม่แล้วแบบเข้าใจป่ะ คือถ้าไม่มีถ้าฉันไม่พูดเสียงนะคือแนนก็บอกว่าแกมองไปนั้นฉันทำอะไรไม่ได้นอกจากเสียงแกอ้าวถ้าไม่มีเสียงฉันแกทำฉันก็อาจจะเป็นลมเห็นไหมต้องมีเสียงเนี้ย คอยเตือนสติ แนน
มันจะเป็นเต้ยตลอด ทุกครั้งที่ปากหลักแทน
ที่บอกว่า